สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ยายสาสิพามาซ่อมรองเท้า รองเท้าบ้านไม่ใส่ในบ้านนี่นะ คือมันขาด มันยี่ห้อดีเด้ ใส่แล้วนุ่มขาดี พื้นมันบ่ทันได้เสีย มันขาดเฉพาะแต่นี่ของพ่อใหญ่อยู่บ้าน ซื้อเป็นของขวัญให้เรานั่นแหละ บัดนี้มันขาด ขาดตรงข้างนี่นะ บัดนี้เราก็จะมาซ่อม ซ่อมยังไงนั่นเหรอ คือเย็บค่ะ เย็บไปเลยเนี่ย เย็บด้วยมือ เย็บด้วยมือพี่น้อง ถ้าเฮาอยู่ทางนี้ ถ้าเฮารู้จักประหยัดเงินก็ มันก็ดีเด้ อยู่กับบ้าน เฮาก็เย็บนั่นซ่อมนั่นซ่อมนี่ พ่อใหญ่เราต้องใส่รองเท้าในบ้าน มันขาด เฮาก็เย็บให้ มันเป็นรองเท้าแบบที่ว่า ผ้าที่เขาเฮ็ดด้วยใยขนสัตว์นะ เฮาเย็บจักรบ่ได้ เฮาก็เย็บมือเอา เนี่ยพี่น้อง อยู่บ้านแต่ปานู่นปานี่ให้สามี ตัดผมให้พร้อมเด้ แต่พ่อใหญ่นี่เราบ่อยากออกสื่อ เราบ่อยากให้มีหยัง ก็เลยโอ้ตามใจเขา ถ้าเฮาบ่ฮู้จักว่าประหยัด เฮาสิเงินเฮาก็บ่มีเนาะทีนี้ แม่ยายสากินอยู่อย่างประหยัดเด้ อันนี้ซ่อมรองเท้าให้ผัวพร้อม ถ้ารองเท้ามียี่ห้อดี เฮาก็ซ่อมให้แหน่ ถ้าบ่มียี่ห้อก็โยนทิ้งไปโลด แต่อันนี้มันมียี่ห้อ มันเป็นหนัง เป็นใยที่ว่ามาจากขนสัตว์นะ เฮาบ่มีจักรเฮ็ด จักรมันบ่ได้จักรเย็บรองเท้า มันก็เลยกลายเป็น เย็บด้วยมือเอา แม่ยายสาขี้เหนียวบ่ขี้เหนียวเบิ่งเป็นหยัง แม้แต่รองเท้าในบ้านของผัวขาด ถ้าเย็บได้เฮาก็เย็บได้เนี่ย เฮาอยู่เมืองนอกก็จริงนะ แต่ของบางสิ่งบางอย่างมันมียี่ห้อ เฮาก็ มันเป็นดี เฮาก็เอามาเย็บด้วยมือเนี่ย เย็บรองเท้า อันนี้มันจะแข็ง เข็มมันจะขึ้นบ่ได้ เนี่ยพี่น้องอยู่เมืองนอก มันก็แก้เซ็งได้เด้ เฮาอยู่คนเดียว เฮาเฮ็ดอยู่คนเดียว ไปเมืองไทยเขาหาว่าเฮาหวดรวย ถ้าเฮาบ่ประหยัด เฮาก็บ่มีเงินไปเที่ยวเมืองไทย เบิ่งไปหยัง รองเท้าขาดก็มาเย็บให้ บ่แม่นคนสวย แต่เป็นคนขยัน ขยัน ตัดผมให้ผัว ซักผงซักผ้า ตัดเสื้อผ้า เย็บฝาผ้าให้พร้อม นี่ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วนะคะ เนี่ย ช่วงนี้มันขาด มันก็เฮ็ดได้แล้วนี่นะ ถ้าอยู่เมืองไทยไปหาซื้อของอุปกรณ์ได้ง่าย แต่เดนมาร์กมันแพงหมดทุกอย่าง เขาบ่ลงขายนำ ทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งหมดของเดนมาร์ก เห็นบ่ งามบ่พี่น้องนี่ นี่ ขาดตรงนี้มันก็เย็บได้ เฮาก็ใส่ได้อีก มันเป็นยี่ห้อดี แต่พ่อใหญ่ลาวบ่สนใจหรอก ลาวได้เป็นของขวัญจากเมียซื้อให้ นี่บ่ ถ้าเฮาบ่ประหยัดอยู่ประหยัดกิน มันสิมีเงินได้ไปเที่ยวเมืองไทยเด้ แม้แต่รองเท้าก็ไปเย็บให้นะ แม้แต่รองเท้าก็ยังเย็บให้เลย แม่สาบ่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเด้ จะคิดแต่ละบาทแต่ละสลึงเนี่ย คิดแล้วคิดอีกเด้ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ เสร็จแล้ว งานรองเท้าชิ้นนี้ เห็นบ่ สวยไหมนี่ มันก็เลยใส่เลย มันเป็นหนังของหนังแพะนะ ที่เขามาเฮ็ดนะ ใส่แล้วมันนุ่มตีน ข้างหลังนี่ขามันยังบ่ทันได้ขาด เฮาก็เลยสะ เฮาก็เลยเอามาซ่อมได้จั่งซี้ นี่ ตรงนี้ก็เย็บให้เขาให้แล้ว เราก็ใส่ได้ไปอีกสักปีหนึ่ง ยายสาขี้เหนียวบ่ขี้เหนียวเบิ่งเป็นหยัง บ่แม่นคนขี้เหนียวดอก รู้จักใช้เงิน ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะ บัดนี้รองเท้าคู่นี้ก็เสร็จแล้ว ซ่อมรองเท้าให้สามี ให้พ่อใหญ่ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้เด้อจ้า ซ่อมรองเท้าให้สามี สวัสดีค่ะ